สื้อกีฬาแนะนำใช้ไอล้วนอย่างเดียว
พวกเสื้อวิ่งที่ตอนนี้เขานิยมใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอย่างอย่าไปใช้ไอกับไฟไม่งั้นเสื้อหด
พี่จิตแนะนำหน่อยค่ะว่าไอ้คำว่าหัวเตารีดแบบหัวพ่นหัวเตาไอล้วนหรือว่าไฟเนี่ยมันต่างกันยังไง
ได้ได้ได้อันนี้เป็น
นะคะ
ค่ะ
หัวพ่น
ตัวนี้จะเป็นยืนพ่นกดสวิตช์ตรงนี้นะคะ
ผ้าม่านเนาะ
งานผ้าม่านงานสูท
ชุดราตรีอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าชุดราตรีก็พ่นห่างๆหน่อย
แล้วก็เบาะรถยนต์แบบนี้เป็นพ่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะรีดกับโต๊ะก็ได้นะแต่หน้าเขาจะเล็ก
ตอนนี้กำลังฮิต
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าเขาบอกว่าดีมาก
รีดสติกเกอร์ได้ที่เป็นตัวเล็กๆ หรือว่าหมวกอะงานหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
นี่หน้าเตาร้อนพวกนี้จะงานอัดจีให้มันอัดความร้อนอ่ะหน้าเตามันจะใช้ไฟกับไอ อันนี้เขาเรียกว่าหน้าเตา
อืม
หน้าตัว
หน้าเตาร้อน
เรา
หน้าเตาจะมีความร้อนด้วย แล้วก็มีไอน้ำด้วยค่ะ
นี่ค่ะไอล้วนอันนี้หน้าเล็ก
อันนี้หน้าใหญ่แล้วก็จะมีไซส์กลางแบบนี้
อันนี้หน้าใหญ่สุด มันจะมี DL 300 DL 500 DL 600แล้วก็
DLC
DL 800
800 ค่ะ ขนาดนะคะขนาด
ขนาดอันนี้พวกนี้บางทีเขาก็รีดแล้วก็ใช้พ่นด้วย อันนี้ผ้าจะไม่หดถ้าใครทำพวกเสื้อกีฬาแนะนำใช้ไอล้วนอย่างเดียว
อืม พวกเสื้อวิ่งที่ตอนนี้เขานิยมใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอย่างอย่าไปใช้ไอกับไฟไม่งั้นเสื้อหด
อ๋อด้วยใยผ้าของมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเขาจะมีอะไรนะพวกสแตนเลสพวกอะไรมันจะมียางด้วย
ใช่ค่ะ มียาง ตัวหน้าเตาจะไม่มีความร้อนค่ะ ใช้ความร้อนไอน้ำแทน
ใช่อันนี้รุ่น600เนาะอันเนี้ยมันจะมีรุ่น600ด้วยมันสามารถเขี่ยอย่างนี้
ค่ะ
อืมด้านข้างนี้คือมันจะเป็นที่ปัดแบบนี้
ที่ปัดเขาจะปัดเอาแต่เนี้ยใช้กด
อันนี้คือแบบที่กดให้ดูอยู่
มีสองอย่างใช่ใช่มีสองอย่าง
เวลาเรากดไอน้ำก็จะออก
โอเค
บางคนก็ชอบปัดบางคนก็ชอบกด
มา
แล้วแต่ความถนัดเนาะซึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็มีสินค้ารองรับอยู่แล้ว
ใช่มีอยู่แหละ
โอเคที่เป็นความรู้ที่เราอยากจะแชร์เนาะ
ใช่ใช่ไม่เข้าใจถามได้
เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะ
ถามได้ไม่ต้องคิดตังค์ <laughs>